สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเหมือนเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางชุดเน้นชุดฟันธงโค้งสุดท้ายของเซียนเล็กอุบลมาฝากค่ะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดนะคะฟันเน้นมาให้แล้วในส่วนเซียนเล็กนะคะ เน้นย้ำมาเลยว่าบนควรอัดตัวไหนล่างควรอัดตัวไหนนะคะ ยังไงเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ ใครเข้ามาแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเซียนส่องก็ขอฝากทุกท่านทุกคนช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่างวดนี้นะคะเซียนเล็กจะฟันเลขอะไร จะถูกอกถูกใจ เอฟ ซี หรือเปล่า ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องนะคะ ในช่วงเวลาดึกดึกดื่นดื่นอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่คะตอนนี้นะคะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นเวลาใกล้จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ จะดึกจะดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ต้องลงแล้ววันนี้อ่าเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันตัดสินแล้วคุณพ่อคุณแม่ วันนี้เซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เนาะพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วนะคะ บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ก็จะได้ลุ้นกันอีกแล้วในส่วนรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้เซียนส่องก็คิดว่ามีหลายท่านหลายคนนะคะ ก็ยังมองหาแนวทางนะคะ หา ที่ดีที่เด็ดนะคะ เพื่อเอามาประกอบการตัดสินใจนะคะ ที่จะ หยิบจับเนาะหรือว่าลงทุนในงวดพรุ่งนี้อยู่นะคะ แล้วก็เวลานี้ก็คิดว่าน่าจะทันท่วงทีอยู่คุณพ่อคุณแม่อ่าแล้วก็เซียนส่องก็ยังมีหลายแนวทางหลายสำนักที่ยังไม่ได้นำเสนอนะคะ ถ้าพลาดไปถ้าไม่นำเสนอเนาะก็กลัวคุณพ่อคุณแม่นะคะจะ พลาดทีเด็ดไปนะคะ เสียโอกาสว่าง่ายๆเนาะโดยเฉพาะแนวทางของเซียนเล็กอุบลนะคะ แนวทางของเซียนเล็กนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เป็นสูตรคำนวณก็จริงคุณพ่อคุณแม่คะสถิตินะคะ ชื่อเสียงเรียงนามของเซียนเซียนเล็กเนาะที่ เอฟ ซี รู้กันก็คือสามตัวตรงเคยพาแตกมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พวกเลขจับคู่สองตัวบนเนี่ยก็แตกบ่อยเหลือเกินนะคะ ล่าสุดนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะก็ สูตรคำนวณนี่แหละคุณพ่อคุณแม่นะคะเข้าเลขล่างเต็มๆนะคะน่าจับตามองมากในส่วนสูตรล่างสูตรใหม่ของเซียนเล็กในช่วงนี้นะคะเพราะว่าให้เลขมาไม่เยอะเลยนะคะล่าสุดงวดที่ผ่านมาเนาะให้หกสองกับหกหนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่เลขล่างออกอะไรเลขล่างออกสองหกนะคะเขาให้มาสองตัวแค่นั้นเลยค่ะก็เลยว่าสูตรนี้นะเด็ดจริงๆนะคะสูตรคำนวณก็จริงแต่บอกเลยว่าคำนวณแล้วได้น้อยปล่อยน้อยแถมยังถูกอีกนะคะเป็นแนวทางที่น่าจับจ้องจับตามองมากๆอ่าอ่ะโอเคนะคะพูดหลายมันยายห่างตัวเซียนสองว่าสั่นมาดูตัวเลขกันดีกว่านะคะที่จริงแล้วแนวทางของเซียนเล็กอุบลนะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดนะคะเซียนสองได้นำเสนอไปสองคลิปแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะคลิปแรกก็เป็นในส่วนเลขล่างนะคะเดี๋ยวเรามาทวนสองแนวทางสองคลิปที่ลงไปก่อนหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะเซียนสองจะโชว์โค้งสุดท้ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันยังคงเป็นตัวเดิมไหมหรือว่ามีตัวไหนเปลี่ยนแปลงไหมนะคะเดี๋ยวเราไปพูดสรุปกันในช่วงท้ายคลิปนะคะโอเคเนาะ แนวทางของเซียนเล็กอุบลนะคะมาดูชุดแรกนะคะที่ปล่อยออกไปนะคะคลิปแรกก็คือล่างอย่างเดียวนะคะนี่ อันนี้คืองวดที่จะถึงนี้นะคะเซียนสองนำเสนอไปตั้งแต่ต่องวดแล้วนะคะแนวทางงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดของเซียนเล็กอุบลนะคะชุดที่งวดเมื่อกี้ให้มาสองหางนะคะหกสองกับหกหนึ่งนะคะก็วิ่งหกด้วยนะคะเซียนเล็กให้วิ่งหกแล้วก็จับคู่หกสอง หกหนึ่งนะคะผลปรากฏว่าเลขล่างออกไปที่สองหกเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าแม่นยำพอสมควรนะคะแล้วทีนี้นะคะงวดใหม่หนึ่งสิงหาคมนะคะเซียนเล็กแจ้งเซียนสองมาแบบนี้ค่ะล่างอย่างเดียวสูตรนี้นะคะงวดนี้ฟันวิ่งไปที่เลขเจ็ดค่ะ อ่าเม็ดเดียวนะคะวิ่งล่างเม็ดเดียวคือเลขเจ็ดอ่าจับคู่มาสองหางนะคะก็คือเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดแปดนะคะอันนี้คือ ปล่อยออกมาต่องวดนะคะมาทวนให้ฟังเนาะเผื่อ เอฟ ซี บางท่านบางคนอาจจะไม่เห็นคลิปแรกคลิปต่องวดนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางนี้ไปเนาะอ่ะแล้วทีนี้นะคะคลิปที่สองนะคะที่เซียนสองได้นำเสนอไปก็คือในส่วนชุดบนอีกรอบหนึ่งนะคะบนอย่างเดียวของเซียนเล็กนะคะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดนะคะ เลขบนที่เซียนเล็กให้มาก็คือ เด่นวิ่งให้มาคือเลขสี่กับเลขหกนะคะพูดถึงชุดบนนะคะคุณพ่อคุณแม่เลขเด่นเลขวิ่งของเซียนเล็กนะคะแม่นมากๆนะคะลองพิจารณาในงวดนี้ดูเนาะวันงวดนี้ให้มาคือสี่กับหกค่ะ ส่วนเลขสามตัวนะคะเซียนเล็กจับมาให้ก็คือหนึ่งหกศูนย์ สองหกหนึ่ สาม หก ห้า เจ็ด หก เก้า กันไปที่สอง สี่ สามนะคะอันนี้คือเลขสามตัวที่จับมาให้ตั้งแต่ทีแรกต่องวดนะคะส่วนสองตัวบนนะคะเซียนเล็กจับมาสี่หางนะคะ หก สาม หก ห้า หก หก แล้วก็หก เก้าค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะอันนี้ชุดบนอย่างเดียวนะคะที่ปล่อยออกมาต่องวดนะคะ แล้วทีนี้วันนี้นะคะทีเด็ดคืออะไรล่ะเซียนส่องนะคะทีเด็ดก็คือ จากการรวบรวมข้อมูลแล้วก็จากการคำนวณย้ำแล้วย้ำอีกนะคะเซียนเล็กก็ได้คัดพิเศษนะคะฟันเน้นฟันธงนะคะว่าบนควรจะเป็นเลขอะไรล่างควรจะเป็นเลขอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ แนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะคะฟันเน้นฟันธงคัดเน้นแล้วนะคะสรุปเออเป็นแนวทางที่เรียกว่าเป็นบทสรุปของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดของเซียนเล็กอุบลเลยก็ว่าได้นะคะ ให้มาทั้งชุดบนแล้วชุดล่างนะคะสรุปแล้วโค้งสุดท้าย บนให้เลขสามตัวมาสี่หางค่ะ สอง ห้า หก สอง ห้า สี่ สอง สาม หก สาม ห้า สี่นะคะเน้นพิเศษไปที่สอง ห้า หกแล้วก็สอง สาม หกค่ะ อันนี้คือในส่วนเลขสามตัวที่ฟันมาโค้งสุดท้ายนะคะ ส่วนสองตัวบนนะคะเซียนเล็กจับมานะคะฟันเน้นโค้งสุดท้ายไปที่เลขห้า สี่ สาม หก ห้า หก กันไปที่เลขเจ็ด หกค่ะ เน้นพิเศษนะคะให้มาสี่หางแล้วยังไม่พออัดได้อัดหนักๆสองหางนี้นะคะเน้นไปที่เลขสาม หกแล้วก็เลขห้า หกค่ะ อ่าอันนี้คือชุดบนนะคะส่วนชุดล่างค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฟันเน้นโค้งสุดท้ายสองหางแค้นๆนะคะเซียนเล็กฝากมาบอกว่าอัดไปโลดวสันเจ็ด เก้าและกับห้า เจ็ดวสัน เปลี่ยนแปลงสูตรล่างหน่อยเพราะว่าเจ็ด แปดคือสิบมาดอกวสันตัดทิ้งโลดวสันเซียนเล็กว่าอย่างนี้แหละคุณพ่อคุณแม่คะคือคุยกันทางโทรศัพท์เนาะเซียนเล็กบอกว่าชุดล่างขอเปลี่ยนหนึ่งตัวหนึ่งคู่นะเออเจ็ด เก้าเอาไว้เหมือนเดิมเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดเอาไว้เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจากเจ็ด แปดนะคะเป็นห้า เจ็ดแทนวสันมันวางสิละเออคือแปดคือสิบ่มาดอกวสันเลขล่างหั่นนะคือสิเป็นติดเจ็ดนี่ละเออบ่เจ็ด เก้ากับห้า เจ็ดนี่ละวสันเซียนเล็กว่าคุณพ่อคุณแม่อ้าวลองพิจารณาเบิ่งนะคะมักชุดแรกชุดโค้งสุดท้ายกับลองไต่ตองเบิ่งนะคะชอบชุดไหนจัดชุดนั้นไม่ชอบชุดไหนผ่านชุดนั้นนะคะ แคปได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ อ่ะโอเคเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะชัดเจนนะคะลองเลือกเบิ่งนะคะเส้นซองกับบ่ฮู้คือกันดอกว่าชุดใดสิถึกสิเข้าเส้นเล็กเพิ่นกะเฮ็ดเต็มที่นะคะกะเพื่อหวังว่าอยากให้ เอฟ ซี โชคหมานหั่นละแต่ว่าคือว่าล่ะจักไผสิไปฮู้แท้ฮู้จริงว่าเลขสิออกหยังกะซันบ่ต้องมีดอกสูตรคำนวณจังซันบ่ต้องนอนฝันดอกเอ้ยแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานพร้อมคุณพ่อคุณแม่นั่งถาซื้อเลขให้มันถูกให้มันรวยโลดส่วนตัวคันรู้นะว่า แต่ประเด็นคือมันไม่รู้นะคะไม่มีใครรู้ขนาดนั้นนะคะหมอดูยังคู่กับหมอเดานะคะผู้ว่าหูแท้ก็ยังบ่แท้อยู่เออไผสิไปเก่งปานนั้นเนาะบ่แม่นเทวดานางฟ้าทุกคนก็คือมนุษย์นะคะด้วยกันนะคะแต่ว่าก็อาจจะบางคนดวงดีบางคนดวงไม่ดีหน่อยนะคะผู้ดวงดีก็ถือเลขบอกเลขถือดูเออผู้ดวงบ่ดีกะซื้อจังได้ก็ถือยากยากเออซื้อเก้าสิบเก้าโตเอ้ยอ่าแมนซื้อเก้าสิบเก้าโตบ่ซื้อแค่โตเดียวก็ออกโตที่บ่ซื้อหั่นล่ะคุณบอกคุณแม่ถ้ามันบ่มีดวงนะเป็นจังสั่นตัวเนาะเพราะฉะนั้นนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ วิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะว่าเป็นตะคือหรือไม่เป็นตะคือเนาะอ่ะโอเคนะคะคลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งคลิปก็คือสองตัวตรงบนอย่างเดียวนะคะหกคู่หกหางฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะจะได้ดูแนวทางให้ครบให้ครอบคลุมจะได้วิเคราะห์ถูกเนาะพรุ่งนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ